Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch one more news about Trump. Today we are gonna watch U S media and they were warning Trump about Thailand. Okay, let's read the translation. Major U S media outlets are starting to worry, warning Trump not to be too aggressive with Thailand, fearing that turning to China would lead to major trouble. And I'm curious about what these media outlets are uh, saying uh, exactly. We are gonna watch this video from Peak Time YouTube channel. Thank you, my friends, for this video, and let's start the video.
สื่อใหญ่สหรัฐเริ่มวิตก เตือนทรัมป์อย่าห้าวกับไทย หวั่นหันหาจีนจะเกิดเรื่องใหญ่ค่ะ
Okay. He is really very aggressive, not only for Thailand, but all around the world. He's threatening every country in the world. This is not acceptable, and uh, of course, it, it will be uh, there, there will be fight back. Of course, every country will not accept his threats. Of course, there will be some countries like Thailand, like Canada, that there will be different countries uh, will not obey to their threats. Of course, it will be harmful for U S.
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังร้อนระอุ เหตุทุ่นระเบิดปริศนาบึ้มในพื้นที่พิพาท
Okay.
ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บ สี่ นาย ล่าสุด The Christian Science Monitor องค์กรข่าวไม่แสวงหาผลกำไรระบุว่าเหตุรุนแรงครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อข้อตกลงหยุดยิงที่รัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ใช้แรงกดดันทางเศรษฐกิจผลักดันให้ไทยและกัมพูชาลงนามเมื่อเดือนที่แล้ว
Okay.
ซี เอส Monitor รายงานว่าทรัมป์กำลังพยายามสร้างภาพลักษณ์ผู้นำสันติภาพโลก แต่ในความเป็นจริง ความขัดแย้งที่เขาเคยอ้างว่าคลี่คลายได้ถึง
World peace leader.
เจ็ด จุดทั่วโลก กลับมีหลายพื้นที่ที่สถานการณ์ทรุดตัวลงอย่างชัดเจนหนึ่งในนั้นคือชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งตรึงเครียดต่อเนื่องจากปัญหาการล้ำเขตแดนที่เรื้อรังมานานหลายทศวรรษ หลังเหตุการณ์ทุ่นระเบิด ฝ่ายไทยระบุว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่ ทำให้แผนสันติภาพที่เพิ่งลงนามพังคลื่นลงทันที นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลประกาศต่อสาธารณะว่าแผนสันติภาพหยุดชั่วคราว พร้อมส่งสัญญาณว่าไทยจะไม่ยอมถูกผูกมัดด้วยเงื่อนไขการค้าแบบที่สหรัฐพยายามกดดันอีก
Okay.
โดยรายงานระบุว่าเมื่อถูกถามถึงผลกระทบต่อการเจรจาการค้ากับสหรัฐ ผู้นำไทยตอบด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวว่าเรื่องรีดภาษีผมไม่แคร์อีกต่อไป ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าแรงกดดันของสหรัฐกำลังผลักไทยไปหาจีน โดยนายโดนัลด์ กิลลี่
Yes.
ที่ปรึกษาอาวุโสเอเชียลิงส์มหาวิทยาลัยเมลเบิร์น เตือนว่าการใช้นโยบายกดดันของทรัมป์กำลังส่งผลย้อนกลับ เพราะว่าไทยอาจจะหันไปพึ่งจีน ซึ่งเป็นคู่ค้าและฐานอิทธิพลสำคัญในภูมิภาคมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ จีนไม่ต้องการเห็นความไร้เสถียรภาพในแถบลุ่มน้ำโขง ส่วนทรัมป์ก็ไม่ต้องการถูกมองว่านโยบายสร้างสันติภาพของเขาล้มเหลวจีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของไทยมากว่า สิบ ปี และยังเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวรวมไปถึงผู้จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์รายสำคัญ ทำให้ไทยมีทางเลือกมากขึ้นในการ
Yeah.
balance อำนาจระหว่างสหรัฐและจีน ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษที่เป็นหนึ่งในพื้นที่กระทบจากความตรึงเครียด คาดว่าแม้มาตรการรีดภาษีของสหรัฐอาจมีผลต่อเศรษฐกิจไทย แต่ประชาชนยังเชื่อว่ารัฐบาลไทยรอได้ และมีตลาดอื่นรองรับได้ เช่นจีนค่ะ
Yes.
จุดสำคัญทางการทูตพระมหากษัตริย์ไทยเส
Yes. And not only China, there are other markets too. There are Europe, there are Russia, there are India, there are lots of different other markets so Thailand can can use. Of course, you, you don't have to obey this crazy <laughs> man's demands. Okay, it, it, it is very nonsense.
ด็จเยือนจีนครั้งประวัติศาสตร์ โดยรายงานยังชี้ว่าท่ามกลางความเปราะบางของข้อตกลงหยุดยิง ไทยได้ส่งสัญญาณทางการทูตที่สำคัญ เมื่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ พร้อมพบปะประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เนื่องในวาระ ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ซึ่งถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความใกล้ชิดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆระหว่างสองประเทศ
Beautiful.
ในขณะที่จีนก็แสดงบทบาทพันธมิตรที่ไว้ใจได้ ไทยจึงมีแรงจูงใจมากขึ้นในการเปิดทางสู่ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงกับจีน ซึ่งอาจกระทบต่ออิทธิพลสหรัฐในอาเซียนโดยตรง The Christian Monitor สรุปความจริงที่ซับซ้อนในภูมิรัฐศาสตร์อาเซียน ว่าการบังคับด้วยแรงกดดันทางเศรษฐกิจของสหรัฐ ไม่อาจสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนได้เสมอไป และอาจกลับกลายเป็นแรงผลักดันให้ไทยเอ็นเอียงเข้าหาจีนมากขึ้น ท่ามกลางความตึงเครียดชายแดนที่ยังไม่มีแนวโน้มคลี่คลายในเร็ววันค่ะ
Okay. And this is the end of the video, my friends. Trump is saying that you will do whatever I want, you will do whatever I say, and this is nonsense. You can't threaten to the countries like that, my friends. And Thailand has always alternatives. Thailand always has more alternatives, and not only Thailand, all around the world, all around the world countries, they always have alternatives. So Trump can't threaten those countries. Thank you, Peak Time YouTube channel, for sharing this video with us. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself, and let's see you in the next videos. Bye bye.